อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนสายๆ เช้าวันที่ 30 ละบ่พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวแม่ครัวเบิ่งก่อนวันที่ 30 บ่ เออ วันพฤหัสที่ 30 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวคือออกคลิปสวยแท้ที่ว่าเนี่ย พี่น้อง คันบ่เห็นคลิปประมูลล่างหลุดออกมา 9 ตัวเดียว คลิปหายเด้อค่ะพี่น้อง อันพันบ่ ถ้าบ่เห็นกะ มันเด้งออกได้จังใดแม่ครัวกะสิไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปสรุป ได้ยินเอฟซีว่าห้ามหลุดคลิปสรุปว่าซั่น คลิปสรุปกะบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันเกี่ยวแก่กับโทรศัพท์แม่ครัวหรือเปล่าหรือจังใด เดี๋ยวแม่ครัวก็สิไปเช็คเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ผู้เห็นผู้บ่ทันเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปสรุปแล้วก็คลิปประมูลล่างหลุดออกมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปของอาจารย์ฟ้า อาจารย์ฟ้านครปฐมเนาะค่ะ ที่ให้ 4 กับ 5 หลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาผู้เห็นก็มี ผู้บ่ทันเห็นก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวแม่ครัวสิมาสรุปใส่อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันหลุดออกไปแล้ว คลิปแม่ครัวหลุดออกไปสามสี่คลิป แม่ครัวจำได้ เดี๋ยวมื้อประกบคู่ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิไล่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ละแม่ครัวสิประกบคู่ให้ แต่ว่าจักสิเป็นตอนใด เพราะว่าแม่ครัวจะไปธุระอยู่จักหน่อย มื้อนี้แม่ครัวสิประกบคู่ มื้อนี้แม่ครัวได้ล็อกสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล็อกสำเร็จของแม่พิษณุโลก เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวมื้อ สองมื้อ เพิ่นว่าหลายโตก็จริง แต่ว่า ถ้าเฮามีหลัก แม่พิษณุโลกว่า เพราะว่าแม่พิษณุโลกเบิ่งคลิปแม่ครัว เพราะว่ามันมีหลักจับ หลักสิบ หลักหน่วย แม่พิษณุโลกเบิ่งคลิปแม่ครัวเลย ก็เลยตัดสินใจเอามาให้เอฟซีเบิ่ง เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่าของแม่ครัวได้ 9 กับ 8 ก็เบิ่งที่หลัก 9 กับ 8 เพราะว่าแต่ละหลักมีแค่สี่โต พี่น้อง ถ้าประมูลล่างหลุดออกมาได้ 7 หลัก 7 ก็มีแค่สี่โต สิบ่ได้ซื้อหลายโต อันนี้แม่พิษณุโลกส่งล็อกสำเร็จมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเบิ่ง แล้วก็เอาไปฝากพี่น้องเอฟซีแหน่ ผู้ใดมักก็เบิ่งไว้หลักจับ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งไว้พิจารณาไว้ว่าเป็นสะพานบุญ เป็นบุญแหน่ หามีเอฟซีถืก เพิ่นว่าจั่งซี้ กะบ่มีหลายหลักพี่น้อง มีแค่ห้าหลัก ถ้าสมมุติว่าแม่ครัวหรือว่าพี่น้องมีหลักใดในใจแล้ว ก็ซื้อในหลักของเพิ่นนั่น เพิ่นว่า อันปี 67 นี่ได้เก้างวด ผิดแค่สองงวด ปี 66 24 งวด ผิดเจ็ดงวด อันนี้ผิดหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 24 งวด ปี 65 เพิ่นว่า 24 งวด ผิดหกงวด เออ อันนี้ไคอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่า อันถ้ามักหลักสองก็ซื้อที่หลักสอง ถ้ามักหลักเจ็ดก็ซื้อที่หลักเจ็ด ถ้ามักหลักเก้าก็ซื้อที่หลักเก้า บ่หลายโต เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อเบิดคู่โต หรือผู้ใดสิซื้อเบิดล็อกก็บ่เป็นหยัง เพิ่นเว้ากับแม่ครัวเด้นี่เนาะ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มาเบิ่ง เป็นหวยล็อกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หวยล็อก ล็อกยี หวยล็อก จักโตวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า 20 โตพี่น้อง 20 โต แต่ว่ามีหลักจับเด้อค่ะเด้อ มีหลักจับ อ่ะ เฮามักหลักใดในใจ เฮาจัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ดูไว้เป็นแนวทาง อันนี้เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้ามักหลักสองให้ซื้อตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักหลักเจ็ดให้ซื้อตัวนี้ เพิ่นว่า ถ้ามักหลักหนึ่งให้ซื้อตัวนี้ อ่ะ แม่ครัวเฮ็ดรายละเอียดไว้ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนว่าป๊าดคือหลายโตแท้ บ่หลายโตมันสิเป็นหวยล็อกได้จั่งใดพี่น้อง แต่ว่าให้เฮาเลือกหลัก ถ้ามักหลักห้า ให้ซื้อห้า สี่โตนี้เพิ่นว่า มันจะเดินต่อหรือไม่ เฮาก็บ่รู้ แต่ว่าเฮาเบิ่งไว้ ถ้าเฮามักเฮาก็จัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักเฮาก็บ่ต้องจัด นี่ค่ะพี่น้อง หวยล็อก ล็อกจักโต ล็อก 20 ตัว ล็อก 20 ตัว แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แม่พิษณุโลก อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ ที่แม่ครัวเอามาลงให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนี่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะโทรมาได้ 2 มื้อ เพิ่นกะเว้ารายละเอียดสู่ฟังอยู่ดอก แต่ละปีแต่ละปีผิดเท่านั้นผิดเท่านี้ แต่ว่าแม่ครัวกะสิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาไว้ก่อนว่า ล็อกนี่จะเดินบ่หรือบ่เดิน ที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าของเพิ่นเดินแม่นบ่ บัดทีนี้เฮาเอามาลง เฮาเอามาลงนี่ ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนี่ มักว่า ล็อก 20 ตัวนี่ พี่น้องมีไว้ในใจบ่ว่า 7 มันชนกันกับ หลัก 7 นี่สิชนกันกับประมูลอัดล่างของเฮาบ่ 9 นี่สิมาชนกันกับตัวเดียวของเฮาบ่ 0 นี่มาชนตัวเดียวกับของเฮาบ่ ที่เฮามักไว้ในใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามักตัวใดไว้ในใจคือจัด อยู่ในล็อกนี่เพิ่นว่าบ่ผิดหวัง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้พี่น้อง แม่ครัวบ่ทันได้ว่าให้พี่น้องซื้อหรือว่าแบบใด เบิ่งล็อกนี่ไว้ แม่พิษณุโลก เบิ่งไว้ เป็นหวยล็อก อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งว่า จะเป็นล็อกที่เดินไหมที่เราเอามาลงแล้วให้เอฟซีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องคือสิแปลกใจว่า เอ้า มื้อนี้แม่ครัวคือออกคลิปสวยแท้ ไปวัดค่ะพี่น้อง เอ้า มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณอาจารย์ ทุกอาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แม่ครัวลงฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ